ใช้สายตาอย่างไร เวลา Live ให้ได้ใจคนดู หนึ่งเลยค่ะ ใช้สายตาของเราเองมองที่กระจกนะคะ เช็คตัวเราเองว่าเสื้อผ้าหน้าผมของเราเป๊ะไหมทุกครั้งก่อนการออกกล้อง ดูตัวเอง เช็คตัวเองก่อน สอง สายตาของเรานะคะ เวลา Live จ้องไปที่รูกล้องค่ะ เวลาที่เราจ้องไปที่รูกล้องนะคะ สายตาเราเนี่ยจะไปสะกดใจคนดูนะคะ เหมือนกับเราเนี่ยกำลังตั้งใจคุยกับเขาอยู่กำลังพูดคุยกับเขาอยู่ สาม เลยนะคะ ใช้สายตาของเราอ่านที่คอมเมนต์ค่ะ เวลาลูกค้าเนี่ยคอมเมนต์ถามอะไรไป เราก็ตอบกลับไปนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะ สาม เคล็ดลับนี้นะคะ คุณก็สามารถมัดใจลูกค้าของคุณใน Live ได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งเคล็ดลับในการสอนปั้นแบรนด์ของครูธัญนะคะ วันนี้ครูธัญไม่ได้สอนแค่การนวดยกกระชับปรับรูปนะ แต่ครูธัญสอนปั้นแบรนด์สร้างตัวตนของคุณออกมาอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะ ใครสนใจนะคะ เรามีสอนทั้งในออนไลน์ แล้วก็มาเรียนแบบเจอตัวกัน สาม วันนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ส่งรายละเอียดให้ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามครูธัญนะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์ค่ะ กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์